เอาละฮะขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะฮะเข้าสู่ Mellow Living Your Pop อีกช่วงหนึ่งฮะความสนุกของพวกเรายังอยู่ด้วยกันต่อนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะฮะศิลปินรับเชิญนะครับ รวมไปถึงรายการของเราสนุกสนานมากนะครับ มากันแบบทุกชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะอีกชั่วโมงหนึ่งของเราตอนนี้ฮะอยากให้คุณผู้ฟังฮะมารู้จักกับวงน้องใหม่นะครับ จากค่าย Love is Entertainment นี่นะฮะต้องบอกเลยว่า สาม หนุ่มนี้มีความรักนะครับ ในเรื่องราวของดนตรี และมารวมตัวกันครับ ในนามที่มีชื่อว่า ERROR CODE วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังฮะไปทำความรู้จักกับวงนี้นะฮะ ERROR CODE ครับ สวัสดีครั
สวัสดี
สวัสดี
บ
ครับ
ครับ
เอาแหละขอต้อนรับ ERROR CODE นะฮะเข้าสู่อ่า Mellow Living Your Pop ด้วย เป็นไงฮะวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ มารายการพี่โด่ง Idol Playroom
ตื่น ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้น <laughs> เอาล่ะ ไหนๆเราวงต้องบอกว่าหน้าใหม่น้องใหม่ของ Love Is นะฮะเดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ย
ครับ
แนะนำตัวแล้วก็ทักทายแฟนๆที่ Mellow เลยครับ เชิญครับ
ก็สวัสดีนะครับผมพวกเราวง ERROR CODE นะครับน้องใหม่จากค่าย Love is Entertainment นะครับก็ผมชื่อเบนซ์นะครับเป็นนักร้องนำครับ
ครับผมนนท์ครับผมมือคีย์บอร์ด
อืม อืม
แล้วก็ New Base นะครับ
อ่า น้องนิวนะครับ น้องนนท์น้องนิว น้องเบนซ์นะฮะทำความรู้จักกับเขาไว้นะฮะ เพราะตอนนี้โอ้โหเพลงเขาน่ารักมาก ต้องใช้คำว่ารักยิ้ม
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวเราจะยิ้มกันทั่วประเทศเลยทีนี้นะ <laughs> ไหนๆวันนี้มาเนี่ยเราก็เป็นการรวมตัวกันนะครับ อยากจะให้แฟนๆเนี่ยได้รู้จักกับวงของพวกคุณมากขึ้น ตัวตนของ ERROR CODE มากขึ้นด้วยถามก่อนเลยว่า ERROR CODE เนี่ย ชื่อชื่อเนี้ยมันเป็นการเรามาจากอะไร ตั้งมาจากอะไรฮะ
ครับชื่อ ERROR CODE คือตั้งมาจากความหมายมันคือการลองผิดลองถูกครับ
อืม อืมอืม
มันคือเหมือนวิธีการทำงานของวงเราครับเพราะว่าเหมือนบางทีเราก็ลองทำอะไรแต่ละอย่างไปโดยที่แบบไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่รู้
ว้าว ครับ อืม
จะผิดจะถูกอืม
ว่าจะถูกไหมจะจะผิดหรือจะอะไรยังไงแต่ก็
ครับ
ลองทำไปเหมือนกดรหัสแล้วมันขึ้น error อย่างเงี้ยครับอืมประมาณนั้น
อื ม แต่ก็ได้แบบเขาต้องใช้ว่าทดลองเรียนรู้
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ลองผิดลองถูกจนจนกว่าจะมาเจอแบบว่าทางของเรา
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งอ่าวง ERROR CODE เองไม่ว่าจะน้องนนท์นะฮะอ่าน้องเบนซ์เองก็คือทำแบบนี้แหละ
ใช่
ทำมาเรื่อยๆ
ใช่
แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า เอ๊ะคำตอบที่เราต้องการเนี่ย มันถูกหรือมันผิดมันถูกไหมที่เราทำอยู่
มันคืออะไร ใช่ ครับผม
นะฮะในส่วนตัวของนนท์เองเนี่ยก็คือเรียนเกี่ยวกับดนตรีมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ครับนนท์เรียนดนตรีเรียนดนตรีเชิงพาณิชย์ครับที่ศิลปากร
อืม ครับ อ๋อเก่งมาก เห็นบอกว่าจบแล้วด้วย
จบแล้วครับ
นะฮะ ทางฝั่งของนิวเองนะฮะ เราเป็นไงบ้าง
ก็ เรียนเอกดนตรีมาเหมือนกันนะฮะที่
อืมอืม
เอ่อจันทร์เกษมฮะ
ครับผม
ครับ
เอ่อปกติแล้วถนัดเล่นดนตรีแนวไหนครับ
ก็ชอบชอบเพลงโซลครับ
อ่า
ใช่
มีกลิ่นอายของความเป็นโซล
เพลงโซล
เออเบนซ์เองนะฮะ เราเป็นคนชอบแนวเพลงแบบไหนร้องเพลงสไตล์ไหนครับ
จริงๆชอบฟัง
อืมอืม
แบบแนวฮิปฮอปครับผมแล้วก็เพลงป๊อปฟังมาตั้งแต่เด็ก
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าจะจะมาจะมาซึมซับแบบแนวฮิปฮอปอะไรอย่างงี้มากกว่าที่มันมีกลิ่นของฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ชอบแบบสไตล์ฮิปฮอปด้วย
ใช่ครับ
แรปอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบฟังด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดถามว่าน้องเบนซ์เนี่ยร้องเพลงเพราะขนาดนี้แล้ว ถ้าเกิดแรปอย่างเงี้ยเราเคยฝึกไหมเราร้องได้ไหมแนวแรป
ก็พอได้ครับพอใช่ครับ
ก็ยังพอได้ด้วยอ๋อ ไม่แน่อนาคตข้างหน้าในเพลงของพวกคุณอาจจะมีท่อนแรปเข้ามาด้วยก็ได้
ครับผม
ครับผม
ได้ไหมนนท์เพลงของพวกคุณอ่ะ
ได้เลยครับ
ใช่ครับจริงๆเพลงนี้ก็ก็
เออ
เพลงนี้
ก็มีแรปนิดหน่อยครับ
เพราะมันคือการทดลองผิดลองถูกอยู่แล้วสำหรับ Error
ใช่
ใช่
Code
ครับ
ใช่
เปิดจินตนาการทุกอย่างเปิดทุกอย่างให้ได้แบบลองเรียนรู้กันไป
ฮะ
อย่างนั้นไหมเบนซ์
ใช่ครับ
อืมนะ นี่คือการรวมตัวกันของคนที่มีความฝันและมีความรักในแนวทางเดียวกันดนตรีของพวกคุณ Error Code ในในแนวทางของมุมของพวกคุณคืออะไรครับ แนวดนตรีของพวกคุณ
แนวดนตรีของ ERROR Code ก็จะเป็นป๊อปฮิปฮอปแล้วก็มีกลิ่นความเป็น อาร์ แอนด์ บี มานิดหน่อยครับ
อืม
ผสมผสม
อืมมีความเป็นป๊อปด้วย มีความเป็นฮิปฮอปด้วย
ครับ ครับผม
ดนตรีของ Error Code เนี่ยยากไหมครับในการที่จะทำในแต่ละเพลง ต้องถามนนท์นะในเรื่อง
อ่า
sound
ยากไหมก็
อืม
มันก็จะมี detail หลายๆอย่างที่แบบมันเรียกว่าไงมันเยอะมากกว่ายากครับ
ใช่
มันมันเหมือนเสียง
เยอะมากกว่ายากเออ
หลายมันเป็นผสมเสียงหลายๆเสียงเนี่ยครับ
อืม
แต่ว่าถ้าถามว่ายากไหมอ่าพวกลูกเล่นหรืออะไรมันลายมันจะไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ยครับ
ไม่ยาก
อืม
อืมแต่ว่าเยอะมากกว่า
เยอะเยอะ
ลายมันเยอะ
เยอะ
เรียก
ลายมันเยอะไม่
เยอะ
เรียกได้ว่ารก
แต่สามารถ
ลก
แต่สามารถเล่นตามกันได้ เพราะพวกเราลองผิดลองถูกกันไป
ใช่
เรา
ใช่ฮะ
ครับ
error code กันไป เราใส่รหัสเข้าไป มันอาจจะโดนใจพวกคุณก็ได้
ครับผม
ใช่
อย่างนี้ฮะพี่โด่งใช่ไหมเพราะพวกคุณก็จะทดลองกันไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
นะฮะในส่วนของเอ่อน้องนิวเองนะเพลงเพลงเนี้ยรักยิ้มเนี่ย
ฮะ
เราคิดว่ามันยากหรือมันมันเป็นทางของเราแล้วหรือยัง
ก็ไม่ยากนะครับแต่แต่ก็ผมใส่ความเป็นตัวเองไปแบบว่าเยอะเลยเป็นเป็นตัวเองเลยฮะ
เออเออเออ อืม อืมอืม
เพลงนี้รู้สึกว่าแบบว่าไม่ไม่สนแล้วอ่ะไม่สนคนสองสองคนแล้วอ่ะเราก็แบบเป็นตัวเองที่สุดแต่ก็คือแบบว่ามันก็ลงตัวพอดีอะครับพอมาอยู่แบบว่าลายเราไปอยู่ในเพลงมันรู้สึกว่ามันพอดีแล้วก็น้องก็ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
เออ ครับ เออ แล้วเพลงเพลงนี้นะครับ รักยิ้มเนี่ยที่พวกเราได้ฟังกันนี่นะครับ เป็นเพลงที่เอ่อน้องเบนซ์เป็นคนแต่งเองด้วย
ใช่ครับผม
เฮ้ย แรงบันดาลใจในการทำเพลงเพลงนี้นะฮะ มันเริ่มมาจากตรงไหนครับน้องเบนซ์ครับ
เอ่อมันมันเริ่มมาจากขวดน้ำปลาครับพี่
ขวดน้ำปลา
ใช่ครับ
รักยิ้มมันมาจากขวดน้ำปลายังไงเล่าสิ
ใช่ครับพอดีตอนที่นั่งแต่งเพลงครับผมนั่งอยู่ในห้องครัวครับแล้วก็ช่วงที่จังหวะกำลังคิดว่าจะเอาคอนเซปต์อะไรดีเนี่ยก็นึกถึงคำที่พี่นนท์เขาชอบบอกมาว่าถ้าเกิดจะให้คนเข้าใจเพลงเราง่ายเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยเอาหยิบสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวไว้
เออ อืม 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 หยิบสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวมาเล่า
ใช่ครับผม
ซึ่งไอ้ขวดน้ำปลามันอยู่ตรงนั้นพอดี
มันอยู่ตรงนั้นพอดี <laughs> ใช่ครับแล้วก็แต่ตรงขวดน้ำปลามันมีเอ่อมีอีโมจิรูปยิ้มอยู่ครับมันก็เลยทำให้เราแบบอ๋อคอนเซปต์ยิ้มมาจากขวดน้ำปลา
เออเออเออ อ้าว เออ
ใช่ครับก็เลยเอามาปั้นปั้นต่อครับผมเพราะว่าคำว่ายิ้มมันยัง มันยังนิ่งไปนิดนึงครับก็เลยเอามาปั้นต่อได้เป็นรักยิ้มที่อยู่ตรงแก้มครับ
อืม อืมอืม
แต่ว่ารักยิ้มของ Error ก็จะเป็นรอรอเรือครับผมเป็นรักรอยยิ้ม
รอเรือซึ่งปกติรักรักยิ้มถ้าเกิดอยู่ตรงแก้มเนี่ยจะเป็นลอลิง
ใช่ครับ
เออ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 แต่ของเราจะเป็นความหมายที่แบบสื่อถึง love นั่นแหละ
ใช่ครับผมก็เลยได้คอนเซปต์นี้มา
เออฮะ อืมโอ้ยคอนเซปต์ดีแรงบันดาลใจไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลฮะ ในห้องครัวที่คุณนั่งกินข้าวกันอยู่หรือ
ใกล้มาก
มันก็จะเกิดแบบอ่าอุ้ยปิ๊งไอเดียขึ้นมาอ๋อ
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นจากขวดน้ำปลาเล็ก ๆ ที่ตั้งอยู่ในบ้านของคุณ
ครับ
มาเป็นรักยิ้ม แล้วเล่าออกมาเป็นเนื้อเพลงอย่างเงี้ย ที่อยากจะถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ย เล่าออกมายังไงฮะ
จะบอกว่าความรักมันไม่ใช่การครอบครองครับ
อืม อือหือ
เหมือนบางทีเราเราชอบใครสักคนหนึ่งรักใครสักคนหนึ่งเราไม่ได้อยากให้เขามาเป็นแฟนเราหรือเราไม่ได้ต้องการที่จะครอบครองเขาเลยซะทีเดียวครับ
อืม อืม
แค่แบบบางทีเราแค่ได้เห็นเขายิ้มแค่ได้เห็นเขามีความสุขแค่นั้นเราก็มีความสุขแล้วครับ
อุ้ยพ่อหนุ่มโรแมนติกโอ้ย
หล่อมาก
เฮ้ยเฮ้ยให้ปรบมือหน่อยพวกเราปรบมือหน่อยนี่คือเดี๋ยวมันแบบเหมือนแอบรักแอบชอบเขาอ่ะคือ
ฮะ
ใช่ครับ
มีแต่ความหวังดีให้เขาอย่างนี้ถูกไหมว่า
ใช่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 ฮะ
มีแต่ความหวังดีโดยที่เราไม่ต้องการอะไรตอบแทนจากคุณเลยนะ แต่เราแค่ขอแอบชอบแอบสะสมรอยยิ้มของเขา
ครับผม
อย่างนี้ไหมในความหมายที่คุณผู้ฟังหรือพี่โด่งเข้าใจ สะสมความน่ารักของเขาสะสมรอยยิ้มของเขาไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ แล้วก็เอาตรงนั้นน่ะมามาเติมให้เรามีความสุขด้วยครับ
อ๋อ
ใช่
โหยฟังแค่นี้ยังยิ้มเลยนะ <laughs> จริงๆ จุดเริ่มต้นเนี่ยพี่ยังยิ้มไปกับพวกเราเลยนะฮะจุดเริ่มต้นเล็กๆที่อยู่รอบตัวแล้วอยากจะถ่ายทอดออกไปให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสนะครับเวลาที่เราแอบชอบใครเจอผู้หญิงที่เราชอบ
ฮะ
สะสมความน่ารักสะสมรอยยิ้มของพวกเขานะฮะอย่างนนท์เองมีหรือยังฮะคนที่เราแอบสะสมรอยยิ้มของเขา
อ่ามีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถามภาพรวมสเปคคนที่เราจะสะสมรอยยิ้มของของเราในมุมของนนท์ต้องเป็นคนแบบไหนสเปคแบบไหนเออ
สะสมรอยยิ้มอะครับ
เออเออแบบที่คนที่เราไปเห็นแล้ว
สเปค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 
สเปคอาโอเค
นี่คนที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยเห็นแล้วอุ้ยเนี่ยเบนซ์คนเนี้ยพี่เราชอบเลยแล้วแอบดูเขาแอบ
อ่า
เห็นรอยยิ้มเขาอะไร
อ่า
ให้คิดให้คิดก่อน อ่าต้องเป็นผู้หญิงแบบไหน
<laughs> เป็นเป็นผู้หญิงรั่วๆแล้วกันนะครับ
<laughs> รั่วตลกอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่รั่วๆตลกตลกครับผม
เออ
อ่า
แสดงว่าเขาชอบสายแบบฮาฮา
ใช่
เฮฮารั่วๆบ้าง
<laughs> ครับผม
ถ้ามีผู้หญิงรั่วๆตลกไปทางนู้นนะฮะเขาจะแบบแอบส่องและแอบสะสมรอยยิ้มของคุณเอาไว้เอ
ครับผม
อของเราบ้างของเราบ้างเอ้ย
โอ้โห
นิวต้องทีละคนเลยสเปคของเราเป็นยังไงเราถึงจะเราถึงจะไปชอบเขาแบบดูรอยยิ้มของเขา
ของผมก็น่าจะแบบว่ายิ้มเก่งพูดเก่ง
ยิ้มเก่งพูดเก่ง
อ่าอะไรเงี้ยผมผมพูดเก่งแต่พูดไม่รู้เรื่อง
เออเออเออ อุ้ย
อะไรเงี้ย แบบว่าทางเดียวกันอ่ะมันก็จะแบบมันจะได้แบบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทางเดียวกัน อุ้ยแล้วมันไม่แย่งกันพูดเหรอ
ไม่เป็นไรฮะ <laughs> ชอบ
โอ้ชอบชอบอันนี้ชอบ
อืม
จะได้ไม่เงียบ
สายแนว เออเออเออไม่ชอบสายแบบอยู่ด้วยกันแล้วไม่รู้จะคุยอะไร
เออเออเออ
ชอบแนวแบบคุณยิงมาเลยเดี๋ยวผมยิงต่อ
ใช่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  ใช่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 
สวนกันแบบนี้
ใช่ฮะโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยฮะอ่าโบ๊ะบะ
นั่นคือ โบ๊ะบะอ๋อของนิวจะอ่าแอบรักยิ้มแบบสเปคแบบนี้นะฮะก็จะแอบมองแล้วแอบคุยกับเขามาที่น้องเบนซ์บ้างดีกว่าในสเปคมุมมองผู้หญิงที่เรารู้สึกเห็นแล้วเราชอบเราอยากจะสะสมรอยยิ้มนี้คือต้องเป็นยังไงฮะ
ครับ
เป็นคนที่เป็นคนที่ เอาใจใส่ครับดูแลแล้วก็ take care แบบอะไรพวกนี้
อืม อืมโอ้ต้องดูแลเอาใจใส่เราก่อน
ใช่ ไม่ไม่ไม่ต้องกับเราก็ได้ครับแบบคนรอบตัวใช่ครับ
คนรอบข้าง อืมเดี๋ยวคิดก่อนชอบผู้หญิงแบบแนวอบอุ่นดูเป็นแบบแม่ของลูก
ใช่
ดูแลคนรอบข้างได้ ประมาณนั้นเลยวะเออ นี่พี่ พยายามขยายภาพให้ทุกคนได้เห็นตาม
ใช่ครับเป็น ใช่ครับเป็นคนที่เป็นคนที่มีจิตใจจิตใจดีจิตใจน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
จิตใจน่ารักเออดูแลคนรอบข้างได้ดี
อ่า
ใช่ครับผม
โอ้ยวันนี้ถ้าพีดีผมยังไม่แต่งงานนี่เขาเลยนะ เขาใส่ใจดูแลคนรอบข้างมีรอยยิ้มให้กับทุกคนนะฮะวันนี้จริงๆเนี่ยจะเสิร์ฟ welcome drink เนี่ยนะ
โอ้โห ครบเลยนะ
จะ ขอโทษด้วยครับวันนี้ welcome drink หมดครับผมหมดเดี๋ยวเดี๋ยวมาซิงเกิลต่อไปเดี๋ยวพี่เตรียมไว้ให้
ได้ครับผม
นะฮะนั่นก็คือรอยยิ้มนะครับแล้วก็รักยิ้มที่มันเข้ากับบรรยากาศแบบนี้ด้วยบางคนแบบแอบชอบผู้หญิงอยู่คุณก็เอาเพลงนี้ไปเปิดได้ไหม
ได้เหมือนกันครับผม
เออหรือว่าส่งเป็นเพลงนี้ให้เขาฟัง
ได้
เออได้เลยใช่ไหมอันนี้ตรงตรงเลยใช่ไหมสิ่ง
ได้ครับได้
ครับผม
ที่เราอยากจะส่งให้กับคุณผู้ฟังนะ
ใช่
ครับผม
แล้ว บรรยากาศการทำเพลงนี้นะครับยากไหมสำหรับในทางฝั่งของซาวเอง
อืมยากไหมก็
รักยิ้มอือ
ก็ยากนิดยากนิดนึงครับเพราะรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น
อืม
เรียกว่าไงเรียกว่าเป็นสิ่งใหม่ที่วงได้ลองทำมากกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้วงทำแต่แบบเพลงช้าๆเศร้าๆอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เลยเป็นแบบ
ครับ อืม อืม
เหมือนลองอะไรใหม่ๆก็เลยจะมีความยากส่วนนี้นิดนึงอะไรเงี้ยครับ
เป็นเป็นเพลงมีเดียมที่ สนุกแบบ
ครับ
มีความสดใสเป็นเพลงแรกครับผม
อ่า
อืมอืม
ที่วงทำกัน
คือฟังแล้วยิ้มยิ้มได้
เรา ใช่เพราะว่าเราจริงๆเรามีแต่เพลงช้าหมดเลยเนาะที่เราปล่อยออกไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ
ก็เพืลงเร็วก็ตื่นเต้นแต่ก็สนุก
ม อืม
ทุกอารมณ์ฮะ
อืมมีหลากหลายอารมณ์นะฮะแล้วในส่วนของการอัดเพลงนี้ล่ะคนคนคุณเป็นคนร้องเป็นยังไงบ้างถ่ายทอดยังไงในห้องอัด
อืมมันค่อนข้างยากนิดนึงครับเพราะว่า
อ่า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 
จริงๆก็เขาคนคุมอัดก็ให้อัดสามวันเหมือนกันครับผม
โอ้มีเวลาทั้งสาม
วันแรกไม่ผ่านวันที่สองไม่ผ่านวันที่สามถึงจะได้อะไรเงี้ย
เออ โอ้โหใช้เวลาในการอัดเพลงรักยิ้มเนี่ยสามวันเต็มๆ
ใช่ครับ
อืมจนกว่าจะได้อารมณ์ในตอนช่วงที่โมเมนต์ตอนทำงานเพลงเนี้ยนึกถึงอะไร
นึกถึงนึกถึงนึกถึงรอยยิ้มครับผมรอยยิ้มคนที่เราจะคนที่เราจะกำลังสื่อถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยว่า
อ้าว ครับ
เออเราเห็นรอยยิ้มคุณแล้วเราแบบมีความสุขนะอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็ถ่ายทอดนั้นผ่านเสียงของคุณออกมา
ใช่ครับแล้วเวลาร้องก็ต้องแบบยิ้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> มันจะได้กระทบจิตใจคนฟัง
ทั้งวัน ใช่ครับผม
นะฮะมันจะได้ส่งถึงพวกพี่ๆรวมไปถึงแฟนๆของ ERROR CODE เนี่ยจะได้รู้ว่าเอ้ยเพลงรักยิ้มชื่อมันน่ารักแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดได้ฟังแล้วเนี่ยมันยิ่งจะโดนใจคนที่แอบรักใครสักคนอยู่ถ้าเกิดเพลงเพลงนี้พี่โด่งถามนะนนท์นะครับถ้าเกิดอยากจะส่งเพลงเพลงนี้ให้ใครสักคนหนึ่งคุณอยากจะส่งให้ใครในโลกนี้
ใช่ครับ
อ่า
อ่าใครก็ได้ที่คุณอยากจะส่งให้ถ้าเป็นคุณคุณส่งให้ใครรักยิ้ม
แฟนคลับละกันครับ
แฟนคลับโอ้
อ่า
นี่นี่นี่
แย่ง
แย่งอีกแล้ว
แย่งกันตอบคำถามนี้ทุกสถานี
อ่า
ทุกที่
ไม่รู้ผมจะไม่รู้จะตอบอะไรแล้ว
โอ้
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำกับนนท์โอเคนะเขาอยากจะส่งเพลงนี้ให้กับแฟนคลับทุกคนได้ฟังกันนะฮะในขั้นตอนการทำต่างๆอัดเรียบเรียงเสียงร้องผ่านน้องเบนซ์มาเบนซ์อยากส่งเพลงนี้ให้ใครในโลกนี้ฟัง
ห้ามซ้ำอ่า ครับผม
ผมอยากส่งให้กับคนที่แบบกำลังแอบชอบใครสักคนหนึ่งแล้วกัน
เออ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 
อยากให้แบบ
ได้ได้
เราไม่ต้องไปหวังว่าเราจะได้เขามาครอบครอง
เออ
มาเป็นของเรานะก็นั่นแหละครับตั้ง
ครับ แค่เห็นเขามีความสุขแค่เห็นเขามีความ
ให้ให้เห็นเขามีความสุขแล้วเราก็มีความสุขแค่นั้นก็พอครับ
นี่ตอบคำถามได้ดีนะฮะปิดท้ายที่คุณแล้วครับ
โอ้โหยากแล้ว
คาดหวังคาดหวัง
นิวฮะห้ามซ้ำนะห้ามซ้ำเออ
จริงๆเพลงนี้ก็แบบอยากจะส่งให้แบบทุกคนที่แบบว่ากำลังเหนื่อยกำลังเครียด
อยาก อืม อืม
คือแบบว่าเพลงนี้มันเป็นเพลง feel good ฮะ
ครับผม
แล้วก็แบบว่าฟังแล้วแบบยิ้มไปได้หรือเต้นกับเราไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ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 
ใช่ฮะ
ก็คือใครที่รู้สึกแบบตอนนี้อ่าบางทีอาจจะทุกๆมาสองปีอยู่แต่บ้าน
ใช่ฮะ
เอาเพลงนี้ไปเปิดฟัง
เต้นกับเราเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เต้นกับเราไปเลยเออเอาละ
ฟังแล้วก็เดินยิ้มกันได้
ใช่ใช่ใช่บ้าหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เดินเดินยิ้มกันเพราะฟังเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ครับ
เออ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 
เรายิ้มไม่เคยทำร้ายใคร
นะฮะ
อ่า
นี่ยิ่งยิ้มเยอะๆหัวเราะเยอะๆอายุยิ่งจะน้อยลง
ใช่ครับ
ใช่
เคยได้ยินคนพูดคำนี้ไหมฮะ
ใช่ครับเหมือนเหมือนพี่ผม
อ่า
ไม่ต้องพูด
<laughs> นี่หัวเราะตลอดเวลานี้ไม่ใช่อะไร อีกนิดนึงจะบ้าแล้วเหรอนะ เอ็ม วี ล่ะ เอ็ม วี Music Video ถ่ายทอดอะไรยังไงบ้างกับเพลงรักยิ้ม
ก็ต้องบอกว่าดึงความเป็นเราทั้งสามคนเข้าไปใน เอ็ม วี ทั้งหมดเลยครับ
อืม
ใน เอ็ม วี ก็จะเล่าประมาณว่าแบบมีเด็กเนิร์ดสามคนที่
อืมอืม
ไปสระน้ำแห่งหนึ่งแล้วก็ไปเจอ lifeguard
นี่นี่นี่โอ้ยพวกเด็กเนิร์ดไอ้แก๊งเด็กเนิร์ดเออเออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ใช่ครับแล้วก็ไปเจอ lifeguard สาวสวย
อ่าฮะ
แบบแล้วอยากจะจีบเขาแต่ด้วยความที่เราเป็นคนซุ่มซ่าม
เออ เออ
แล้วก็เออเอออองอองเออเลอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมบวกกับ
อ่าฮะอ่าฮะ
บวกกับความ error ของเราแล้วก็จะไปจีบเขาแล้วก็จะมีอุปสรรค
อืม
อะไรนิดหน่อยครับผมอยู่ใน
อื
เอ็มวี
ม
ครับผม
ภาพบรรยากาศดูเข้ากับมาเข้าเข้ากับบรรยากาศสีสัน summer อะไรอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ครับผม
นี่นะฮะ มีนางเอก
เอ็มวีน่ารักมากๆฮะ
น่ารักน่ารักอยากให้เข้าไปดู
เอ็มวีเหรอฮะ
นะไม่นางเอกนี่แหละครับผม
นาง
<laughs> นี่ที่ดูอยู่นางเอก เอ็ม วี นะครับน้องๆเข้าไปดูกันได้นะฮะรักยิ้มนะฮะเพลงนี้ของ ERROR CODE นะครับเป็นเหมือน lifeguard ใช่ไหมที่เขาจะดูแลตรง
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ริมสระน้ำ
ใช่ครับ
แล้วคุณสามคนเหมือนเด็กเนิร์ดเข้าไปเจอนะครับนี่นะครับลองเข้าไปดูบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างสนุกไหมครับนนท์ครับ
สนุกครับ
อืม
ปนปนปนแดด
ร้อน
ปนความร้อน
บนแดด
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นความเหนื่อยความร้อนที่พวกเรามีความสุขมากครับ
เออ
happy มาก
เออเออเออเพราะมันต้องถ่ายกลางแจ้ง
ๆใช่
ใช่
นะฮะนิววันนั้นพูดเยอะไหม
ครับ
พูดน้อยมากครับเพราะร้อน
วันนั้นวันนั้นเราไม่ได้พกปากไปเนี่ยเออ
นี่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 นิวเนี่ยเมื่อกี้ผมผมหน้าม้าใส่แว่นน่ะใช่ป่ะ
ไอ้นี่เลยเบนซ์เลย
เออไม่ผมเอง
อ๋ออ๋อเหรออ๋อนี่นี่นี่ผมหน้านี่นี่นะครับเออท่าทางจะร้อนน่าดูนะเพนนะ
ฮะ
ร้อนมากครับผม
นี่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 
บอกได้เลยว่าทุกอารมณ์ฮะ
เออเออมีทุกเรื่องราวใช้เวลาในการถ่ายทำเห็นบอกว่า นานเหมือนกันใช่ไหมฮะเพลงนี้
ใช่ครับหกเช้าถึงหกเย็นครับ ก็คือตั้งแต่แดดขึ้นยันแดดลง
อืม อื
O M G.
มลองไปดูกันได้นะฮะกับเพลงรักยิ้มนะครับถ่ายทำมีตกน้ำด้วยนั่นน่ะ
ใช่ครับ
โอ้ตายแล้ว
จมน้ำครับ
เออเออเออคุณร้อนอยู่แล้วด้วยนี่
ใช่ฮะ
<laughs> นี่อยากให้ทุกคนไปดูกันจริงๆนะฮะกับบรรยากาศของ เอ็ม วี นะครับใครที่รู้สึกเหงาเหงาเศร้าๆอยู่พี่ว่าเพลงนี้
เหมาะ
น่าจะเหมาะให้เรารู้สึกแบบอยากจะไปเต้นกับพวกคุณมันมีท่าเต้นด้วยเหรอพี่โด่งยังไม่เห็นเลย
ครับผม มีท่าเต้นด้วยครับผม
มีฮะ
ยังไงฮะเราเรานิวท่าเต้นในเพลงนี้คือไง
one two
ร้องมา
เออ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 
ร้องมาร้องมา อ่ะน้อง
เออช่วยกัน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 นนนิวเนี่ยท่าเต้นยังไงเนี่ยหลายคนอยากเห็นเพราะว่าถ้าดูอย่างเนี้ยพี่จะเห็นเราเล่นคีย์บอร์ดอยู่ยังยังท่าเต้นชัดๆเอาจะชัดๆที่เราไปเต้นตามกันได้
ฮะ
อ่ะว่าเวลาเธอยิ้ม ฉันโคตรมีความสุข ไม่รู้ทำไมมันหยุดโลกทั้งใบได้ขนาดนั้น ไม่ได้เป็นเจ้าของหัวใจ ก็ไม่เป็นไร ให้ฉันได้รักยิ้มเธอต่อไป เท่านั้นพอ
โอ้
ประมาณนี้
ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่คือเพลงน่ารักแล้วนะท่าเต้นของคุณน่ารักด้วย
น่ารักกว่าใช่ฮะ
เฮ้ยแล้วนี่คือนนท์เขาเต้นได้ด้วยเหรอเนี่ย
เต้นได้ครับ
ได้
อ๋อใน เอ็ม วี นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีท่อนเต้นหรือยังใกล้มายังใน เอ็ม วี หรือว่าเราจะไม่ได้
จะมีช่วง
จะอยู่
เห็นท่าเต้น
ท้ายๆหน่อยครับ
ตอนจบครับ
ช่วงท้ายครับ
ตอนช่วงท้ายจะได้เห็นท่านี้เลย
ตอนจบใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้ทาง Mellow นะฮะจะได้เห็นชัดๆก่อนใครนะครับมีกีตาร์มาแล้ว
ครับผม
ขอ ขอคุณเล่นได้ไหม
ได้ครับ
เล่นสดๆให้แฟนๆฟังได้ไหมพร้อมกับพี่โด่งดูภาพบรรยากาศมิวสิกวิดีโอเพลงรักยิ้มนะฮะ
ได้เลยครับ
ของ Love Is Entertainment มันเข้ากับบรรยากาศพี่มาก แล้วคุณ
ครับ
โชว์ท่าเต้นท่อนเมื่อกี้ด้วย
ได้เลยครับ
ระหว่างที่น้องเบนซ์เขาร้องแล้วคนนั้นเขาเล่นกีตาร์
ได้
ได้ครับ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วสดๆพร้อมกันนะฮะ
เน้นนะ
ไลฟ์กันที่ Mellow Living Your Pop จัดให้กับแฟนๆเออ
ตั้งแต่เช้าใช่ไหม อ่าตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรก
นี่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 เดี๋ยวพี่บอกนิดนึงฮะ ในมีจะมีตอนจบที่เขาจะออกมาเต้นท่านี้พร้อมกันสามคน
ครับผม
นะครับ น่ารักขนาดไหนดูสดๆที่ Mellow ตอนนี้ก่อนเลยพร้อมแล้ว
พี่
พี่
music มาครับ
แค่เธอมองมาตรงนี้ก็ทำให้ใจของฉันไหวหวั่นแค่เธอมองมาตรงนี้ก็ทำให้ใจของฉันละลายอยากจะเก็บสายตาของเธอไว้ไม่อยากให้เธอไปมองใครใส่กระเป๋าเวลาฉันเหงาจะได้มีเธอมามองไงเอ๊ะแต่เธอก็ไม่รู้เลยว่าเวลาเธอยิ้มฉันโคตรมีความสุขไม่รู้ทำไมมันหยุดโลกทั้งใบได้ขนาดนั้นไม่ได้เป็นเจ้าของหัวใจก็ไม่เป็นไรให้ฉันได้รักยิ้มเธอต่อไปเท่านั้นพอขอบคุณครับ
โอ้ยขอเสียงปรบมืออันเกรียวกราวเลยฮะด่วนเลยฮะด่วนเลยเฮ้ยเบนเบนร้องเพราะมากเลยอ่ะเออแล้วคนนี้ก็เต้นน่ารักนะฮะ
ขอบคุณมากครับ ตัวขายครับวันนี้ตัวขาย
สายสาย
เออ ตัวขายนี่เต้นน่ารักไอ้นี่คือร้องดีมากเสียงหลบเสียงอะไรเมโลดี้แบบฟังแล้วละมุนหัวใจนะฮะนั่นคือโอ้ยิ่งเล่นพี่อยากจะไปนั่งฟังเราเล่นกีตาร์ที่ห้องเลยนะ
เออ
มีงงมีงานนี่คือจ้างไปเล่นกีตาร์ได้ปะเนี่ย
เอ้ยได้ครับรับหมดเลย
ได้เลยครับได้เลยตอนนี้
เออละมุนมากจริงๆนะครับฝากไว้ถ้าเกิดใครชอบนะฮะ Error Code เนี่ยนะครับแล้วก็เพลงน่ารักแบบนี้นะฮะเข้าไปฟังเพลงของน้องๆได้ขายหน่อยขายหน่อยนะฮะฝากเพลงนี้หน่อยดีกว่าช่องทางต่างๆในการติดตามทั้งสามหนุ่มด้วยทั้ง ไอ จี Instagram Fanpage ต่างๆเชิญเลยครับ
ครับผมก็ฝากเพลงรักยิ้มนะครับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยแล้วก็ไปดู
อืม
เอ็ม วี ได้ที่ YouTube ของ
YouTube
Love is Entertainment ครับผม
ครับผม
อืม
แล้วก็ฝากติดตามผลงานพวกเราได้ที่ Facebook ไอ จี Twitter นะครับ ในช่อง Love It หรือ search ว่า ERROR Code ก็ได้ครับผม หรือถ้าอยากจะเต้นกับพวกเราเนี่ย
อ่า
เข้า TikTok ได้เลยฮะ
โอ้ยมีช่องทางเต้นด้วยเออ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 
ใช่ มี
ใช่ครับผม
challenge ยังไงฮะ
แฮชแท็ก
challenge TikTok ช่องทางไหน
ตอนนี้ก็มี challenge ใน TikTok นะครับ ชื่อว่ารักยิ้ม challenge นะครับใครที่ชอบเต้นชอบ
ครับ
dance ก็มาสนุกกับพวกเราได้ครับผม
อืมถ้าเต้นก็เดี๋ยวแกะเอาจากตรงเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวจบรายการปุ๊บเดี๋ยวพี่ๆจะโพสต์ลงที่ Mellow Living Your Pop ไปดูซ้ำได้
ใช่
ครับผม
<laughs> ไม่ยากน่ารักดี
น่ารักดี
เออสาวๆเต้นก็ไป challenge กันใน TikTok ได้นะครับเอาล่ะ ไอ จี ของคุณส่วนตัวล่ะฮะน้องเบนครับ
เอ่อเบน
โอ้จำไม่ได้ครับพี่โด่งครับ
ปาริวัต
อ๋อเบนซ์เบนซ์แล้วก็มีจุดแล้วก็ปาริวัตครับผม
อ่าเข้าไปส่องกันได้นะ
ครับ
ครับ
ของน้องนนท์เองนะครับ
ของนนท์เป็น ยู เค เอส เอ็น โอ เอ็น ครับผม
อ่ะ
อ่า
อืมแฟนๆชอบก็ไปตามได้นะฮะกดไลค์กันได้ของนิวครับ
ของนิวก็จะเป็น New Moon ครับสะกด N E W M O O N แล้วก็ Triple S ครับผม
อืม Triple S เลย S สามตัวเลยอ๋อ
S สามตัวใช่ฮะ
New Moon Triple S
ครับ
นะครับ ไปตามส่องน้องๆกันได้ แล้วก็ฝากเพลงนี้ไว้จริงๆนะไหนไหนไหนๆมารายการไอดอลเพลงลุงแล้วถามนิดนึง ศิลปินน้องใหม่หน้าใหม่ร้องเพลงเพราะแบบพวกคุณเนี่ย พวกคุณเองมีไอดอลเป็นของตัวเองไหมครับ
มีครับ
ของน้องนิวนี้มีไอดอลเป็นใครครับ
จริงคือผมชอบฟังเพลงโซลผมก็จะแบบว่าเป็นก็จะชอบแบบอะไรที่มันโยกโยกอะไรเงี้ยผมชอบ
อืม คือโยกเต้นได้อืม
เต้นได้เต้นได้แล้วก็แบบ
อืม
จะชอบพวกเอ่อโคลี่วองอะไรอย่างเงี้ยฮะจะไปไปทางนั้นเลยครับ
อืม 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 อืมแต่ก็จะจะเป็นกลิ่นอายดนตรีชาวโซล
ครับ ชาวโซลชาวโซลดิสโก้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อโอ้นี่ตัวขาย
ใช่ครับใช่
คุณร้อง
<laughs>
คุณ คุณร้องเสร็จเดี๋ยวให้นี่เป็นคนคิดท่าเต้นให้ได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
นะของน้องเบนซ์เองนะครับ เป็นยังไงบ้าง
เอ่อ
ไอดอลของคุณ
ไอดอลของผมยังโอมครับ
ในการทำงาน อืมยังโอม
คือยังโอมใช่ครับผม
อ่าอ่าอ่า
เขามีเอ่อเมโลดี้ที่แบบประหลาดให้ว้าวทุกทุกเพลงใหม่ที่ออกมาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยชอบสไตล์การร้องเอื้อนหรือว่าการใช้ auto-tune
อืม อืมอืม อืม แรป อืม
ใช่ครับแล้วก็มีส่วนแรปที่แบบไม่เหมือนใครครับ
โอ้นี่แปลกจริงๆ เออ แปลกจริง เวลาพี่เห็นเขาสัมภาษณ์พวกคุณเขาก็คุยแปลกๆด้วย
ใช่ครับใช่
ยังโอม <laughs> นี่ก็คือเป็นไอดอลของเด็กยุคนี้เลยนะ เพราะว่าจะเป็นการทำเพลงเองก็ได้
ใช่ครับ
แต่งเพลงเองได้ แรปเพลงเองได้ แล้วมีเขาเรียกว่าฉีกอะฉีกแบบ
ใช่ครับ
ครีเอทีฟหัวเขาน่าจะเป็น น่าจะคิดอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาคุณยังโอม
ใช่ครับผม
ก็เลยมาเป็นไอดอลของน้องเบนด้วย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้คุณก็เป็นไอดอลของทุกๆคนด้วยนะเบนนะเออ
โอ้โห
พี่ชอบเสียงร้อง เดี๋ยวพี่รอดูแบบอ่าเพลงต่อๆไปของพวกคุณด้วย มีมีโอกาสไหมที่เพลงต่อไปของพวกเราจะทั้งร้องทั้งแรปอะไรอยู่ในเพลงเพลงนี้
ได้เลยครับ มีแน่นอนครับผม
มี
เราติดตาม
ครับผม
อ่า เอาละปิดท้ายน้องนนท์ฮะ
ของนนท์นนท์จะชอบเป็น horn ครับ
อืม
ด้วยแบบ sound ดนตรีที่มันมีความ
ฮอน เดี๋ยวนะ ฮอนอังกฤษใช่ไหม
ฮอน ใช่ครับ
อ่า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 
อ่าแบบดนตรีมันจะมีความแบบ sound มันจะ modern modern อ่ามีความอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยครับมี
อืม อืม
sound synth sound อะไรพวกเนี้ย
อื
อืมก็จะชอบไปทางนั้น
ม อืม เพราะว่าน้องนนท์เองเขาจะชื่นชอบถนัดเดียวกับพวกเสียงดนตรีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ก็จะอ่าใส่ลงมา
อ่า
ในวงของเรา Error Code ด้วย
ใช่ ครับ
ใช่ครับ
<laughs> เรียกได้ว่าดึงมาเลย
นะ ดึงมาเลยนะฮะใส่มามาประยุกต์ใช้กับเอ่อ
<laughs> ครับผม
Error Code นะฮะ เอาล่ะ ใครที่ชื่นชอบวงนี้พี่โด่งฝากไว้จริงๆฮะกับเพลงเพลงนี้ครับ รักยิ้มนะครับ อยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ผมเชื่อว่าเพลงของ Error Code นะฮะ จาก Love is Entertainment เนี่ย น่าจะตอบโจทย์ที่ให้พวกเราฟังแล้วรู้สึกมีความสุข มีรอยยิ้มหรือคุณแอบรักใครก็แล้วแต่นะ ส่งเพลงรักยิ้มให้เขาลองฟังกันดูอ่าฮะปิดท้ายเดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมกันด้วย ให้พวกคุณส่งเพลงนี้เลยดีกว่าให้กับแฟนๆของพวกคุณทุกคนทั่วประเทศฟังพร้อมกันครับ
ครับผม
รักยิ้มเชิญครับ
อืม
ครับผม
ใครก็ได้ฮะเออ
อ่า
เออ
ส่งให้แฟนๆหน่อยฮะ
พูดบ้าง
อ่าครับผมไปฟังพร้อมกันนะครับเรายิ้มพร้อมไปกับพวกเราครับผมรักยิ้ม
ฮันแน่
ครับผม
แน่
นี่ไปครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
พร้อมไปกับ
ERROR CODE ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ับฟังกันเลยฮะ